พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง อ่ะพร้อมแล้วเพื่อนๆนะพร้อมกันหนึ่งสองสามไป Good afternoon, student. How are you? I'm fine. โอเค sit down.
ไป
วันนี้นะคะเราจะไปหาคำตอบเกี่ยวกับ สิ่งที่ทำให้เกิดแรงเสียดทานอันนี้ดูเขาทำอะไรนี่กำลังปั่นจักรยานใช่ไหมเออเหมือนกันแรงเสียดทานเกิดที่ไหนคะ เกิดที่ ที่จับใช่ไหมก็คือ hand เนาะเกิดที่จับนะคะ เกิดระหว่างมือกับที่จับตรงนี้ พร้อมไปสำรวจหรือยังคะ ตอนนี้นักเรียน กำลังมาสำรวจวัสดุนะคะ ที่จะเอาไปทดลองเกี่ยวกับเรื่องของ ปัจจัยที่ทำให้เกิดแรงเสียดทานนะคะ กลุ่มนี้ได้อะไรเอ่ย กลุ่มนี้ได้อะไรคะ
ฟิวเจอร์บอร์ด
ฟิวเจอร์บอร์ด
พลาสติกแล้วก็แผ่นไม้
เอายาซินได้อะไรครับ
ได้แป้นมา
เออได้แผ่นไม้ใช่ไหมคะสมาชิกในกลุ่มล่ะเขาได้อะไรบ้าง ได้ถามเพื่อนไหมเขาได้อะไรบ้าง
ครับ
เอาไปรอที่ห้องนะไปรอที่ห้อง ได้อะไรนะนายอ้ายได้อะไรครับ
เปลี่ยนครับ
เออได้ไม้แป้นมาสั่น ครบหรือยังครบหรือยังขอแค่3ชิ้นนะขอแค่3ชิ้นนะคะ เอาวัสดุที่มันแตกต่างกันนะ เอาวัสดุที่มันแตกต่างกันนะคะ นายโม่ได้อะไรไปครับเนี่ย
ได้สังกะสีครับ
เออ
หนึ่ง นิวตัน หนึ่งนิวตัน หนึ่งนิวตัน
อันนี้คือการปั่นจักรยานครั้งแรกนะคะของหัวหน้าห้องของเรานะคะ ก็คือจะให้เพื่อนที่ ตัวเล็กกว่าใช่ไหม ในการซ้อนท้ายใช่ไหมคะ ในการเริ่มปั่นเลยค่ะ ลองสังเกตการเคลื่อนที่ของจักรยานดูนะคะดูซิไปยังไง อันนี้คือการปั่นจักรยานครั้งที่2ของนายกันนะคะ ทีนี้เราให้เพื่อนตัวที่มีน้ำหนักเยอะกว่าใช่ไหม ก็คือคนที่มีน้ำหนักเยอะกว่านายกันนะคะ มาซ้อนท้ายนายกันนะคะ ทีนี้เรามาสังเกตนะคะ การเคลื่อนที่ของ จักรยานดูนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะเอาในการปั่นไปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการพาไปทั่วทัวร์บ้านหนองกรุง วันนี้เราจะไป หาความรู้ที่ไหนคะเพื่อนๆ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะไปหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่สวนหญิงไอกันนะคะ
ตอนนี้กำลังพาเด็กๆนะคะ ไป เยี่ยมชม สวนของ ไอซ์นะคะ ก็คือนักเรียนใน ห้องเรียนของเรานะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดิน ลัดเลาะนะคะ ที่ ทุ่งนาข้างๆโรงเรียนของเรานะคะ เราจะไปหาความรู้วิทยาศาสตร์กันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดแรงเสียดทานนะคะ
นี่นะคะคือสิ่งแรกนั่นก็คือจอบค่ะ นี่นะคะ มันลื่นเป็นการลดแรงเสียดทาน ก่อนที่มันจะลื่นเขาได้เอากระดาษทรายมาขัดจนมันลื่นนะคะ
ว่าก็เหมือนแต่ว่ามันเขาเอากระดาษทรายมาขัด
วันนี้เราจะพาไปดูล้อรถที่มีดอกยางกันนะคะ ดอกยางมีไว้เพื่ออะไรคะ เพื่อ ลื่นค่ะ
เพื่อลดความลื่นเพิ่มแรงเสียดทาน
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะจากกัน เราจะพาทุกคนไปชมคลิปวิดีโอของเพื่อนๆที่ไปสำรวจในชุมชนของเรากันนะคะสำหรับวันนี้เราจะกลับห้องเรียนแล้ว เพื่อนๆโบกมือหน่อยค่ะ
ชื่อเด็กหญิงมุสิตาพลจา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสิทธิไพโรจน์
นะครับผมชื่อเด็กชายชยานนท์แก้วแสงเชิญ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องแรงเสียดทานกันเลยค่ะ นี่คือ
คือจอบ
จอบ จะรัดยางจะทำให้ไม่ลื่นเวลาเสียหญ้า
รัดด้วย ไม่ลื่น
คือรองเท้านักเรียน
เรียน พื้นรองเท้า
สังเกตได้ว่ามันมีลาย มันจะทำให้
ให้ไม่ลื่น
ลื่นล้ม
ได้ง่าย
เวลาเข้าห้องน้ำ
แล้วมันก็จะเกาะ เห็นไหม
โอเค
ของอย่างที่สามนะครับ
อย่างที่สามนะคะ คือ
บันได
บันไดขึ้นมัน
ขึ้นมัน
มียาง
รถ ที่ทำให้ไม่ลื่น
เหยียบ เวลาขึ้นมันจะได้เหยียบได้ แล้วก็มีไม้สำหรับของที่ยกตัวอย่างของที่ลื่นนะคะเวลา
ของอย่าง ที่สี่
ของอย่างที่สี่ก็คือจับแล้วก็ลื่นนะคะ
คาดนะครับ
คาดคือคาดนะคะ
ผ้าที่ไม่มียางรัด
เวลาเราไปคาดหญ้าก็จะทำให้เราลื่นนะคะ
อาจจะทำให้หลุดมือได้
แล้วก็เสียบ ที่ห้านะคะ
ที่ห้านะครับ
ยกตัวอย่างนะคะเนี่ยก็คือยางรถ
ล้อยางไม่มีดอกยางเวลาขี่ในดินหรือว่าดิน
มันก็จะลื่นนะคะ
ทรายมันก็จะลื่น
ทำให้รถเราล้มได้
ได้แล้วครับ
อันตรายมากนะคะ
ยามที่ฝนตกถนนลื่นนะครับอาจจะทำให้เราล้มได้นะครับ
เกิดอุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่
โอเคจบคลิป
ข้อนี้พันโรงนำกระดาษทรายขัดพื้นไม้ให้เรียบเพื่อให้นักเรียนเดินได้สะดวกข้อนี้เฉลยข้อ B ข้อ B การลดแรง
เย้ ถือหกแล้วถือหก
มา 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 เออ มา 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 เออ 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 เออ